อาสบายดีสวัสดีเด้อมมพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเปียกน้ำกันตอนเศร้าเดือนสามบนที่สิบพฤษปีสองพันสหภาพ่อแม่พี่น้องมา,มา,ม,ามากินกะครับน,นั่นพีน่ยยน้องซีอยู่ไกลอยู่ไกลรึเปล่ากระเปียกเสร็จพีน่นสามก็แล้วแต่มากินน้ำกันได้พ่อแม่พีนะะพ่น้องลุงโอโซกับเบิ่งดูกบางดลานทายคลิปมาตลาดจัการนเป็นแต่แสบพี่น้องของขอน้อยถ้วยใหญ่เลยพูดหน่อ เิคนกินใหญ่เล้วคน,คนกินน้อยมากินอะไรเสียหรอเฮ็ดเองเซนก็เฮ็ดเองเฮ็ดเองทุกอย่างต้มเองเฮ็ดเองไป<แ>ซื้อดอกพ่อแม,ม่ไปน้องเซ่นเฮ็ดออกตื่นมากเลยเฮ็ดดกอันนี้ก็คือคิงคิงพานอื ถ้วยนี้เท่าไหรเอ้ยถ้า mm hmm. ถ้วยนี้เท่าไหรห้าบาทได้โบห้าดอนได้บ่เ <Pardon. S 1> ดี๋ยนี่ห้าบาทนะ mm hmm. มันไม่ไลยกี้เองมีถ้วยห้าบาทอยู่บ, mm hmm. บ่เดี๋ยวนะี้ก็มีแล้วเอ,าอ้าห้าดอนนี่สบายเนาะ mm hmm. สบายแล้วนะปะยัง <laughs> ดุ่มได้พ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องมามากินต้มข้าวเปียกเสร็จน้ำกันพี่น้องภาษาลาวนะเขาชืว่าข้าวเปียกเสร็จวันกันวันกันภาษาลาวเนี่ยจะห้องวันกันน่ะพ่อแม่ขับเปียกเสร็จนี่แจ๊คไตยมันจะใส่ช้ห้องยมหูอยู่เมืองไทยเขาห้องยังเกาะวันกันกันปะวันกันกันนี่แหละเนาะบวันกันกันภาษาลาวเด่นใครห้องข้าวเปียก จริงๆนะเป็นบ้านกันแซ่บแล้วพี่น้องใส่ใส่กับบรูฮัวบ็ฟุษ่าดอกคนดงในหลายปีนี้มานะแต่ก่อนก็บอกเป็นเบิ้องอย่าเด้อเดี๋ยวนี้มันมาจะกี่ปีเด้ยราบสิบกว่าปีแล้วจะลงนะพี่น้องขอโทษเด้อบอกพี่บอฝ่าแกพี่น้องขอโทษขอใครอะไรความเบาเนี่ยนะคือเบาเนี่ยขอโทษทุกอย่างเลยล่ะ ขอโทษพีพ่ๆน้องๆทุกคู่ทุกคนมันดงไหน,นคุณเฮาเสียว่าถือไปทุกอย่างกับพ่อแม่เนะี่ยพ่อแม่เป็น้องคือขน้อยแต่มีบาดผิดบาดถือขอโทษขออภัยน้ำยาตีเป็นน้องผู้ที่สมเนาะกินน้ำการแสพเสพีส่น้องอยู่ลังอินเดียนาเนี่ยฝน,น,นตกเดิมมือนี่พ่อแม่เป็นน้องบนหนาว ขวน้ำกันเด้อดูรัลผู้ยู e <Yeah. S 2> ่ไก่ยู่ไก่ก็ดี FC ทั้งหลายผู้หน่อยผู้ใหญ่แล้วต้มใส่อันเียงมูหงาโมเสดไปพี่น้องเฮ็ดเองได้เสร็จมันกระต้มเองเฮ็ดเองซอยเองขันเองผมเป็นสื่อบุ๊มบิดอกสื่อสื่อบุ๊มบิมีขายอยู่แต่บางบุญสื่อเฮ็ดเองนีง กินโบขัดนะครับเป็นตัวเขาขายมันบบนุ่มบพระนะเขาไม่ได um ้สิงคโปร์ของเขาใี่เขาไม่นุ่มดีที่เป็นข้าวเจ้าก็ไม่เป็นสิงคโปร์เวิร์ดก็เห็ดขายเดิบริษัทก้าวเห็ดขายดนเอาดอกเห็ดกินไว้เมาก็ใส่เอ็นแปะกันได้ตุ้มเวิร์ดปลาเว้นเป็นทิดกันยังได้เนาะได้ของเห็ดเอง เวลาใส่แซ่กันบูดกันบาดคือข้าเจ้าเด้เอาบริขิคขายให้กินเองเไงข้าเจ้าใส่แซ่กันบูดอันพวกค้าตลาดตลาดก็มีขายอยู่ครับผมโลมาค네 oh so, so, ้าเองห่อมนี่มีแห้งเลย แคบแล้วี่น้องะมันนี้มันนี่มีผักหอมกับผักหอมมากับผักเสริมบวท่านโป่งกําลังพ้นตกเหมือนนี้เบิร์ดเหื่อแล้วมันนี้เบิดเหม่อเว้นมันนี่แดดเมื่อวานนี่ก็แต่วันจันทร์มาจอหดวันชุกแดดมันนี้เนื่จากระแดงบ้านชุกมาจนหดเหมือนนี้ตกแห้งดีกคืนนี่อ่าอ่าอ่าโต๊ะแห้งหยาโป่งใบดอกไม้โป่ง ดองบักความเฮาต้นนี่ปูปลออกกันนะแม้มันจะตายเิึงนุเาก์ีกินครับมงอ<า>่งเป็นกนเลกินกับเซีนวะกินเข้าอาหารว่างอืกินกับข้าเจียกเข้ากันีนา่แม่เป็นอุเคราีนเะี่ะมันเสียวนี้มากันนด้กเคราน ตัวกรดเะลอนนะนะนันแบกข้าวเปล่าแกลเสียแบบขนาดนงแส่บก็คงมากน้อพี่น้องเนาะเป็นสามมนที่สิบสี่เบสจีองันามที่สิบกกันก็เบิดอะไรเหรอซื้อมาบกินมันก็เบิดเหรอเป็นบ้าน ยำพ่อกระเทียมเดืเอยประหยัดมั้ยยังขึ้นแข็งกระเทียมมันถอดเองเอาไว้ต้มเขาเปลี่ยนเขาน้อยมักมีกระดูกเลยในำยำเบอร์ซื้อมาเบอร์ซื้อมามน้ำผิดมาเด็กหน่อยกระดูกแข็งแขงกุ้ศิใส่ซีนสดสดไหลกูเชฟนะเข้าคล้ายกระดูกเใช่ปะแขงกุ้ศิแต่ละชีพคุณอนะ อันนี้ยังสีหาดอนอสีนี่กระดูกระแชวแบบชิป่นปะกาก็ไปกระมากกินกระมากินสิหนักเกิดกระโดดตกน้ำนัวมั <c oughs> ง้งนี่ะขเปียกเส้นบะตรงเต็มเนี่ย มนโดยสดถุงหนาแบบนั้นเนาะบวกรับชดทุงหนามันขันขึนึงไปต้มช่องเถื่อขึนึงไปต้มช่องเถื่อคนในพี่น้องเอ็ดไป คือนาอาทิตย์นากับดอกดิี่เป็นอดีตเนาะจะเข้ายูโซนวะยังเลดิบไปหากินตามเข้มทั้งเขาขายถั่ดะถับาทสองบาทม<ช>ีห้าบาทมีถั่นนดะบาทนี่คงเล็กหน่อยจะไปไปขาดกินพวกถั่ดะบาทคองเล็กหน่อย <c oughs> ตั้งจกับห้าบาทเนะ น้อยเขาขายในคามซื้อสอยในระเบ้าไปซื้อสอยเขาดูเขาคุณเฮาบุมมี่เวียดเงี้ยยูซูนยินดีกับฮาลินค่อยไม่ตะรอดเลยเรีดนเวียนเยอะตำหู มีเวลาอะไรไปดอกคือกินยังมืมีนอนเสื่อเลยนังได้นังได้เมื่อยแหงกระได้ไปรนไปซื้ออุเรียนก่อนยางท่านอะซื้ออุเรียนมากินนะมีเวลาไปตำหงดเวนเหมอ ก่อนชุนเนี่ยอยากไปบ่งคนเิร์ดโอ้ยจะโดนจตายคอนเสิร์ตมันดังเล่เนาะเห็นไะคอนเสิร์ตนังแนั่งอันนังดังแจ็มุงะนังข่าวจ็บ่มหักมกไปเบึง จะมันมากไปวันนี้ไปกันขึ้นประหยะัดเอาซอจับไปเบิ่งเนีทรซัพต์แตกว่ามันนางใหญ่ดอกมันขลร่สัตต์ก็จะผู้ใดก็จะมีก็จะมีไงชายจน็น,ยยนั่นขายขลุ่ยัตต์ผู้ละบาบ่กาเป็นผู้ละบานนั่นเนาะ อาจจะค้องบนยาไปว่าเขาจับอันทอร์แทคพนันพูนี้ <c oughs> อย่าอันยูชุนขาจีแบบนึ่งได้ถูกจริงค่เขาเปียกคาจีนี่แหละคาจีโคนนี่นะ <c oughs> มากุจับตังโกกุจับวะตังโกนี่เขาเปี๊ยอันที่มัเน,นเป็นครูไงตัขข้งขา้าวข้าวผัดเลยนะกินข้าวเส่าพี่น้องนี่ยข้าวเส่าได้ไง อืม,ม,มชวดแห้งไาล้ล่ะเจาะเห็ดเผ็ดค่อยอเห็ดเผ็ดมั <c oughs> นจะบพีดพอง <c oughs> ไ <c oughs> อ้เลยเลล้ที่เอย <c oughs> ากรอยูย่ในพูให้กินยาบัวบ่าวพแม่เป็นน้องยาให่นั่งบุเศากินยังกับบุเศาวันนี้ก็จะไปหาซอกบางนีอันนี้กินข้าใจกินยาให <c oughs> ดูมิดสี ดูด่างอ่อนคั้นตัวเนาะนี่ขันเด็กตัวชาวอัแม่ษตัวชีดด่างอ่อนนี่แห้งคั้นตัวนี่โอ้ยอันนี้นะขอยกินเนี่ยข้าั้นคอละคั้นคอมาแล้วขอยกินนะเดียวเท่านะเพื่อนเพิ่อกินนะค่าแพงนี่ยเพราะแพงนะ่เจ็ดรอนไปซีรอนพวกเพื่อนเนี่ยชิปโกดอนพคนยังบวดเศาเลย ก็ปลาแห่แผลงนันึองขอกิ้นนะกระเช้าโลดนะยานี่ดีถือกับข่อยว่าเบิ่งนี่เอ้ยเบิดแต่เป็นดอยดอนนะยังบ่ได้ไปหาหมอนี่ก็ะย่างอยู่หรอกชวนไปหาหมออยู่นี่ห่อนเลยบินก็ห่อนในชวนห่อนบ่เออเตกออกเลย้องขอโทษพี่น้องเตื่อง เลียงงเาเยอะงยะเลอ่เลตั้งไดกินอา <c oughs> นหารเช้วาวันนี้มาตรการคลีนชวนได้น้อยหนึ่งขอไม่ไป,ปน้องว่าฝนตกสิบแปดแล้วป่ะสี่เลย Đây nói Nương sữa xoắn sọ nó cũng nhỏ như thế, kẹo cái kẹo này. Cái mìn còn lớp rồi. À, cái đó hôm tôi đi à, tôi đi rồi. Thế xem thế này. Mình như thế này, này. nhưng mà. Cái พ่นโต๊อยู่ yeah. ้นเหรออยู่น่กนะกินข้าวงหมันเดินปเปิดเป็นอยู่กลาเกนเปิดเย็นบ้าายนะเปิดมาเปิดแต่พ่มาคมผาขณะก็นอง่มผา่มบางๆคนไปเอามาหนอนมันกลมหายแ ตราแดงวันนาำหัว <c> ห <ười> <c ười> น้าก็ชอนพาให้ห่อน <H ọn S 1> บานนี่ห่อนช <c ười> อนพาให้ก็ห่อนโพดโอ้มาเพื่อนน้าได้ขนมุบราณไหม่ะขนมโบรา นั่นอนนุ uh> <S <s ่มแบบหอนไปลยแตะกี้ซ totally ื้อพ่อผมพ่อผมโตโตโตเตะก็มีเบัสข่มบ่ได้พ่อแม่พี่น้องยำหนาวบ่ได้ก็มันเปิ่อยหิดอ้มมือมือห่อนเราแค่เอาไปเอามาเราข่มผ้าบางๆแาบนึงเป็นนาันก็นอนบ่ได้เลยดูมันหนาวหนึ bớt đây phi nọ kê mấy mà này kín bớt cái hôm nhu ban hông này khát cả nè, nhằm nào hôm lại quyền hên quân khắc dù mong nó không lại bớt được của mày đâu nó lại cũng không lại hôn không phát bằng bằng กินเบิดพี่น้องเบ็ดทุกเสียเลยใช่นจางแมันเป็นน้าแจ้งแรงเดี่เ็ดตินนอกจอเอาโอเคเด้อพ่อแม่เป็นน้องของบุกใจหลายๆ FC ติดตาม ทุกหลานบ้านใกล้เคียงๆฮักแพงกันคือเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกมุงโรคเอฟซีเนาะเพราะว่าอยู่ใครอยู่ไกลอยู่ใส่กันแล้วแต่เอาบายบายขอบใจด้พี่น้อง